มาครับ มาหาหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง มาหาหน่อไม้ฝรั่ง หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปครับ โอ้ ทางไหม โอ้ หุ้ย มาพ้อหยังละบาดนี่ ว้าย บ้านเขาก็มีศาลบ่พี่น้อง มอย โดนแล้ว โดนแล้ว บ่าวสกล แม่นหยังล่ะ ศาลแม่นหยังล่ะ ฮะ โอ้ย มีฮอดศาล ตายบาด งานเข้าแล้ว มีฮอดศาลพี่น้อง ศาลอีหยังน้อ โอ้ ไปดีกว่า ไปดีกว่า บ่อยู่ดอกว่างนี่พี่น้อง เบิ่งดูศาล ศาลอีหยังพี่น้อง เบิ่งซอยบ่าวสกลเนี่ยนี่นะครับ มีฮอดประตู ไปดีกว่าครับ บ่อยู่ใกล้แล้ว โอ้ ไป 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 ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง โอ้ โอ้ มาพ้อศาลอีหยังเนาะบัด ไป ไป ลุยต่อ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งโซนเทิงมีก่อน มาพ้อศาลพร้อมเว้ย โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ บุกป่าผ่าดงมาพี่น้อง โอ้ มาแล้ว เจอแล้ว พี่น้อง นี่ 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 กำลังขึ้นงามๆ พี่ อวบๆ เลย นี่ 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 หมายแตก หมายแตก จัดไป หมายแตกแล้วพี่น้อง กำลังหมาน ช่วงนี้กำลังหมานครับ นี่พี่น้องนี่ ครับ หน่อไม้ฝรั่งครับ ใหญ่ๆ อ้วๆ เลย หลังจากเจอศาลเพิ่นบอกทางแล้ว ให้ได้หาให้เห็นหน่อไม้ฝรั่งแล้วนี่นะครับ โอ้ เอาเลยนี่นะครับ ไปจะไป นี่ โอ้ มันหมานเด้อปู่เด้อ ขอมันหมานเด้อปู่ ย่างไปก็ให้พ้อเด้อครับ โอ้ ลูกหลานมาหาเก็บหน่อไม้ฝรั่งกินนะครับ หาอยู่หากินครับผม บ่ได้มาลบหลู่หยังเด้อครับ โอ้ มันหมานนะครับ เอา ขอปู่แล้ว ย่างไปให้เห็นหลายๆ เด้อครับ ย่างไปให้เห็นหลายๆ เด้อปู่เด้อ นี่ โอ้ อ๋อ พี่ เอา เจอแล้วพี่น้อง เดี๋ยว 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 ค่อยๆ ก่อน อึ๊บ อึ๊บ นี่ ขอปู่เพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่ เห็นศาลขอปู่เพิ่น ปู่เพิ่นให้เห็นแล้วพี่ แม่นหมดละบาดนี่พี่น้องพี่ นี่ เอา เต็มกำมือแล้วนะครับ นี่แหละครับผม หาอยู่หากินในต่างแดนพี่น้อง นี่ ขอจัดไป พี่เด้อพี่ โอ้ นี่ นี่ครับ โอ้ นี่ ยังนาย ยังนาย ปึ๊บ เต็มมือละ เต็มมือละ นี่ เอา แจ๋วครับ แจ๋ว แจ๋วครับ เดี๋ยวสิลงไปทางใต้ครับผม ขอปู่เพิ่นแล้ว ขอให้มันมานครับ ให้ได้พ้อ มันมานไปเลยนะครับ นี่ครับ เจออีกวะ อึ๊บ โอ้ โต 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 อุ้ย โอ้ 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 อยู่ไส โอ้ เดี๋ยว โอ้ ครับ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว อุ๊บ อุ๊บ อ้าว ขอปู่เพิ่นแล้ว โอ้ ป๊าด นี่พี่น้อง เพิ่นเปิดทางให้ ป๊า พี่ พี่ โอ้ ขออนุญาตเด้อ โอ้ ป๊าด นี่พี่น้อง ปู่เพิ่นเปิดทางให้แล้ว พี่ เต็มเลย โอ้ย เอา เอา ไกลมาเด็ดไกล เอา โอ้ ทางนี้เต็มถุงเลย โอ้ เอา จัดไปพี่ เออ นี่ครับ นี่ อ๋อ
โอ้
เฮ้ย โอ้
ตบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้ หักแตกโป๊ะๆ เลย
โอ้
ใต้จะมีอีกดิ แทงขึ้นมา พี่ นี่ นี่ นี่
พี่มันอีก
โอ้ย นี่ตัวไหน นั่น ไอ้
น้ำ
น้ำแล้ว <laughs> น้ำดิพี่น้อง มีน้ำนะ มีน้ำนำครับ แล้วก็ได้อยู่ พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ ได้อยู่ มีเด็กตัวนึงนี่ ตบ นี่ นี่ เอา โอ้ เอา เบิ่งเอาพี่น้อง สิ กินก็ดูเดี๋ยวผม โอ้ กินสองคนกินเข้าไป ผัดแซ่บๆ ส่วนมากผมเฮ็ดคลิปเนาะ มีแต่ถ่ายให้เบิ่ง แต่ตอนกินบ่เคยถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดตอนเฮ็ดแล้ว แล้วก็มาเทใส่จานเทหยังกินในถ่ายไปพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ ขึ้นไปยังบ่ฮอดเลย ไปในได้แล้วนี่ ได้มาแล้วนี่ ไป ต่อไปครับผม คลิปยาวๆ เลยครับวันนี้ครับ เข้าป่าพี่น้อง เข้าป่า